สวัสดีครับทุกคนวันนี้ดักกิ้งกลับมาอีกครั้งครับกับตัวนี้เลยสมาร์ทโฟนตัวใหม่ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE หรือว่า Fan Edition ครับตัวนี้ครับสเปคครบคุ้มมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านหน้าของเครื่องเลยดีกว่าครับด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับมีกล้องหน้ากล้องหน้าความละเอียดสิบล้านพิกเซลครับสามารถถ่ายเซลฟี่คมชัดหันมาด้านข้างครับเป็นขอบสวยงามครับพร้อมมีเส้นขีดๆตรงนี้เป็นเสาสัญญาณครับขอบเงินสวยงามข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งครับมาด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ่มปรับระดับเสียงแล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดหน้าจอครับ ด้านบนครับด้านบนนี่ครับเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับแล้วก็ไมโครโฟนตัดเสียงครับตรงนี้ด้านล่างครับด้านล่างเห็นไหมครับเดี๋ยวโฟกัสแป๊บปึ๊บโอเคมากด้านล่างนี่ครับเป็นไมโครโฟนครับเป็นลำโพงเป็นช่องต่อใช้ซิมนี่มาข้างบนตรงนี้ผมแกะซิมให้ดูว่าซิมข้างบนเป็นยังไงบ้างดึงออกมานี่นี่ครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ดครับแบบนี้ ต่อมาครับมาดูกันภายในเครื่องก่อนดีค่ะครับว่าเครื่องเป็นอะไรบ้างตัวนี้ครับเครื่องสวยงามครับจอ หกจุดสี่ นิ้วสามารถใช้งานแอปต่างๆได้อย่างไม่ติดขัดครับด้วยความเร็วก็ถือว่าเร็วน่าดูครับเพราะว่าตัวนี้ครับเป็น Exynos สองพันสองร้อย Octa Core ครับใช้อะไรก็ไม่มีติดขัดลื่นไหลสุดๆเลย มาลองดูอะไรดีลองดูนี่ดีกว่าครับลองดู YouTube ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับการใช้งานลำโพงเสียงจะเป็นยังไงลองดูลำโพงเสียงนะที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับรอบตัวเครื่องลองเปิดดูอ่า นี่ครับลำโพงเสียงก็สามารถออกมาดังคมชัดใช้งานได้ดีอยู่ครับ
Oh, okay, now I get it. This is a dream, and I.
ต่อมาครับเป็นกล้องหลังครับกล้องหลังสามเลนส์ความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลแปดล้านพิกเซลสำหรับ telephoto และสิบสองล้านพิกเซลสำหรับ ultra wide ครับสามารถถ่ายรูปต่างๆได้อย่างละเอียดครบถ้วนคมชัดครับด้านหน้านี่เป็นกล้องหน้าสิบล้านพิกเซลการเซลฟี่ก็ไม่มีติดภาพตัวอย่างจะเป็นยังไงบ้างเราลองไปดูกันครับ การเล่นเกมครับการเล่นเกมด้วย แรม แปด แล้วก็ Exynos สองพันสองร้อย Octa Core สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างเร็วมากจากนี้ครับสามารถเล่นเกมต่างๆกราฟิกสูงอะไรต่างๆไม่มีติดขัดได้เลยครับ เป็นไงครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะครับ Fan Edition ตัวนี้ ตัวนี้ครับ นอกจากสีส้มแล้วยังมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นดำเขียวน้ำเงินม่วงครับ เรียกว่าใครชอบตัวนี้สามารถจัดเต็มได้อย่างครบๆเลยครับสำหรับวันนี้ Tucking และ Touchphone View และ Samsung ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ